สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ บทเรียนต่อไปก็คือการต่อเล็บด้วย Hard gel การทำ Hard gel เนี่ยจะใช้กับเล็บจริงๆ ที่เรียกว่า Overlay ก็ได้ หรือจะทำสำหรับ Extension ก็ได้ ส่วนในกรณีนางแบบของเราวันนี้คนนี้ก็คือเป็นเป็นคุณหมอ ที่นี่เป็นคุณหมอเนี่ยไม่ต้องการเล็บยาว ดังนั้นเมื่อไม่ต้องการเล็บยาวทำยังไงให้พ้นออกมานิดนึงแค่ให้ดู classy ให้คุณก็จะแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นฟอร์มเป็นทิปตัวนี้นะคะ ในวันนี้นี่คือจะเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เมื่อลูกค้ามาถึงอันดับแรกเลยนะจ๊ะมือของลูกค้าทั้งสองข้าง เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็คือเราจะต้องมีความสะอาดและปลอดภัยเนี่ยมาในจุดเริ่มต้นก่อนก็คือแอลกอฮอล์พ่นลงไปอย่างนี้ในมือเราด้วย ลูกค้าจะได้ไม่รู้สึก panic หรือตกใจว่าอยู่ๆก็เอาอะไรมาฉีดเรา เพราะว่าในกรณีลูกค้ามือเป็นแผล จะได้ไม่รู้สึกแสบแล้วก็ตกใจกลัว มือเราก่อนแล้วก็จับลงไปที่มือลูกค้า ลูกค้าจะได้รู้สึกเออ เราไม่ได้เจ็บอยู่คนเดียว มันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดแสบก็จะพอทนได้อย่างนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาอีกแบบหนึ่งการต่อเล็บหรือการทำ overlay ไม่ว่าจะเป็นอะคริลิก hard gel หรือ soft gel หรือว่า hard gel อันนี้นะคะ hard gel gel powder การสำคัญทำให้เล็บที่เราต่อลงไปเนี่ยค่ะวัสดุที่เราใส่ลงไปติดทนนานก็คือ เราจะต้องเอาแคราตินเห็นนะคะนี่เล็บธรรมชาติ เล็บน้องเขานี่ก็คือไม่ได้สมบุกสมบันผ่านสารเคมีมาเราจะเห็นความมันวาวที่หน้าเล็บตามปกติ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแคราติน แคราตินเนี่ยมันเป็นสารเคลือบตามธรรมชาติ เคลือบอยู่ที่เล็บ เคลือบอยู่ที่ผิว เคลือบอยู่ที่เส้นผม ทีเนี้ยก็คือป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคเข้าไปเบรกภายในในเล็บอย่างนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราจะทำอะไรที่มันเหนือเกินกว่าธรรมชาติ ดังนั้นเราจะเอาไอ้ความที่มันเป็นความมันวาวนี่ค่ะ ให้มันมีรอย scratch ขีดข่วนเล็กๆ เพราะว่าวัสดุที่เราใช้ในการต่อหรือว่าเคลือบเล็บจะได้ติดทนนานนะคะ แอลกอฮอล์ฉีดลงไปที่เครื่องมือของเรา อันนี้ครูใช้ตะไบนะคะ ตะไบเป็นหัวกระดาษทรายตะไบ อันนี้คือเบอร์สองร้อยห้าสิบ เป็นเบอร์ที่ละเอียดที่สุด ผ่อนเครื่องลงให้เบาแรงที่สุด หนึ่งเล็บเขาเป็นธรรมชาติ แล้วทีเนี้ยเราต้องการ ถ้าเกิดเราจะมาเอา buff เนี่ยมันจะเสียเวลามาก ดังนั้นเราจะใช้วิธีนี้ แค่ขูดเอาแคราตินที่เคลือบหน้าเล็บออกแค่เพียงบางๆเท่านั้น แล้วก็คูติเคิลที่มันเคลือบอยู่บริเวณขอบเล็บให้หลุดออกไป อย่างนี้นะคะ เราจะไม่ใช้น้ำยา มันจะแตกต่างกันกับการทำมานิสปา manicure หรือว่า express manicure แตกต่างกันนะคะ อันนี้เราเริ่มจากนี้เลย เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับน้ำยาใดๆเลย เพราะว่าน้ำยาทุกชนิดจะมีความหนืดความมันของมันอยู่ตามธรรมชาติ ดังนั้นจะทำให้เสียเวลามากๆในการที่เราต้องมาล้างออก แล้วก็สิ้นเปลืองวัตถุดิบนะคะ ก็จะอย่างนี้ไปเลย เมื่อเราฉีดด้วยแอลกอฮอล์เสร็จ เราก็ใช้เครื่องลงไปได้เลยอย่างนี้นะ เล็บอันไหนถ้ารู้สึกมันรู้สึกไม่แหว่งแหว่งไปหรือหักไม่เท่ากัน ก็ใช้เครื่องตัวนี้ตัดออกไปได้เลยอย่างนี้ค่ะ เน้นในการขูดเอาคูติเคิลให้ออกไปอย่างนี้ แล้วก็ scratch หน้าเล็บเห็นนะคะ ทีนี้ความสำคัญก็คือจะต้องละเอียดไปที่มุมมากเลยนะคะ จะต้องไม่ทิ้งรอยแก๊ประหว่างมุมเห็นไหมคะครูจะค่อยๆลากมา คือหนังที่มันติดอยู่เนี่ยทำไมเราจึงถึงต้องการเอาเยื่อคาราติน และคูติเคิลที่มันเคลือบอยู่ตรงหน้าเล็บนี่ออกไป เหตุผลคือไอ้เยื่อตรงนี้ค่ะ มันเป็นทิชชู่เป็นเยื่อบางๆที่มันไปอ่ามันไปอมความชื้นของน้ำเวลาเราล้างมือ ทีเนี้ยถ้าหากมันมีความชื้นอยู่ใต้เล็บ วัสดุที่เราต่อลงไปเนี่ย ถ้าหากมันมีความชื้นอยู่ใต้นั้น มันเล็บมันก็จะแตกออกจากข้างล่าง ก็ทำให้วัสดุที่เราใช้เคลือบเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเจล อ่า powder หรือว่าอะคริลิก หรือว่า hard gel หรือว่า soft gel หรือว่าสี ยู วี color อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยทำให้ติดไม่ทน ดังนั้นเราจะต้องมีความละเอียดอ่อนและปราณีตและก็ใส่ใจเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะคะว่าหนังตรงเนี้ยจะไม่เหลือ ติดให้มันเป็นปัญหาในการที่จะมาอุ้มน้ำให้ไปเก็บความชื้นบนหน้าเล็บ ความสำคัญก็คือต้องการให้ หนังตรงนี้ออกให้หมดนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็มีการปัดฝุ่นอย่างนี้ออก เพราะว่าฝุ่นเนี้ยก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าฝุ่นเล็กๆ ซึ่งไม่ควรให้อยู่ทีนี้ไอ้กระดาษนี้นะคะสำคัญนะไม่ใช่ปูเล่นๆ ตลบขึ้นไปหนึ่งชั้นก่อนอย่างนี้นะคะ เราจะต้องไม่มีอะไรเลอะเทอะในบริเวณที่ทำงานของเรานะคะ ก็คือเก็บเป็นขั้นตอนอย่างนี้ทุกครั้ง ความหมายทุกอย่างมันมีนัยสำคัญอยู่ในนั้น ตอนนี้มาฝุ่นมันก็มีมันอยู่ในนี้แล้วกระดาษทับมันไว้นะคะ โอเคนะ primer ตัวเนี้ยก็คือทำให้เล็บมันแห้งและไม่หลงเหลือความมันติดอยู่เลยบนหน้าเล็บ เพราะว่าถ้ามันยังมีความมัน อยู่บนหน้าเล็บ วัสดุที่เราใช้ในการต่อหรือเคลือบจะติดไม่ทน การทำฟอร์มเราเพราะเมื่อเราฉีกฟอร์มออกมาจากแผ่นกระดาษ จะเป็นรูปไหนก็ได้นะคะ อันแบบนี้ก็ได้บางบางบางยี่ห้อมันก็จะแตกต่างกันไป อันแรกเลยจับ center บีบออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้สองอันเนี้ย ติดกันอย่างนี้ก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยมาฉีกตรงนี้ออกจากกัน อย่างนี้นะ แล้วเสียบเข้าไปแบบนี้ ดันขึ้นไปให้ชน จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะเราครูจะช้อนหน้ากระดาษขึ้นไปให้มันอยู่ระนาบเดียวกันกับเล็บ มือจะหยิบปลายกระดาษตรงนี้ไว้ เห็นใช่ไหมคะ อย่างนี้แล้วก็หุ้มกระดาษไปที่นิ้วในตอนหลัง มั่นใจว่าปลายเล็บอยู่ระนาบเดียวกันกับกระดาษ
อันนี้ของใครเอ่ย
ถ้ากินนอนเขายากหรือพี่นกจะให้ตัวเอง
เอ่อ
ก็ได้ ไม่เป็นไม่มีปัญหาอะไรก็ได้
อันนี้คืออะไรคะพี่นุ๊ก
ว่า gum gel เนาะตัวเนี้ย
ของน้องเปิ้ลเป็นใครคะ
มาขึ้นเป็นขึ้นรูปให้ได้ปลายเล็บที่มันมีรูปทรงเดียวกันก่อนอย่างนี้นะคะ
นี่ Gum gel อุ้ย sorry ค่ะ
หนูไม่กินหวานก่อนนอนเลย
แอปเปิลจ่ายพรุ่งนี้ได้ไหมตอนนี้ยุ่งว่ะ
ได้ค่ะตอนไหนก็ได้
พรุ่งนี้เจอกัน
เอาไม่ลงบัญชีนะ จ้า ลงมาเรียนก็ได้
อ่าทีนี้
ถ้าเขาถ้าเขาจะดีลอย่างนี้เขาจะต้องแบบ add ชื่อ customer ด้วยนะ
แล้วก็เราใช้
อย่างเงี้ย
พู่กันนี้นะคะ
personal personal touch
ชุบแอลกอฮอล์
เออเหมือนแบบประมาณว่าคนเนี้ย
ดันลงไปให้มันได้รูปร่างที่เราต้องการให้ความยาวเนี่ยมันมาอยู่ในระระดับที่เราต้องการนะคะ
พี่นัก add ก็ได้เหรอคะไม่ค่อยดีกัน
อันนี้ก็เช่นกัน ถ้ามันเยอะไปก็ปาดออก
ลูกจอยไม่กินอ่ะจอย
ไม่ค่ะ ก็อยาก
อ่ะลองไหมจอยกับพี่ไหม
เห็นใช่ไหมคะว่าครูจะดันอันนี้ขึ้นมาให้อยู่ในระดับที่มันใกล้เคียงกับที่เราต้องการมากที่สุด แล้วค่อยมาแต่งทีหลัง
ข้าวสาร
นิดนึงก็ใส่ไปอีกนิดนึงไม่ว่ากันไอเนี้ยคุณสมบัติของ gum gel นี่ดีมากไม่มีร่วงไม่มีไหลไอกระดาษเนี่ยเราเอามาเพื่อเป็นเฟรมให้เล็บมันมีรูปทรงโอเคค่ะเอาเข้าไปในเครื่องอบหนึ่งนาที off นะคะเมื่ออบเข้าไปหนึ่งนาทีแล้วมันจะแห้งและหลุดออกได้ง่ายๆมากเลยนะคะ อันนี้หลุดออกนะจ๊ะ อย่างนี้เลย
ของพี่เมย์อันนึงกับพี่นกอันนึง
อ๋อทาโร่มิล
ใช่ของพี่เมย์อันหนึ่ง
อย่างนี้ทำไมครูถึงไม่ทำนิ้วโป้งเพราะนิ้วโป้งมันตะแคงมันอาจจะไหลได้ดังนั้นเอานิ้วโป้งไว้ทำทีหลังนะคะ
อืม
นะคะ ขอบ นะคะ
You're welcome. เดี๋ยวเอาไว้ทั้งพีเด้อ Normal ice มี pearl อะไรเนี่ย
กระดาษที่ใช้แล้วนี่ถ้าหากมันไม่ติดความมันมันสามารถใช้ได้อีกนะคะ ก็คือฝั่งไม่ไม่ต้องลอกออกมาทีละสิบนิ้วนะคะ คุณแนะนำให้ทำทีละข้าง เหตุผลคือก็คือเราจะสลับมือกันระหว่างการทำเจลกับอะคริลิกแตกต่างกันที่ว่าเจลเนี่ยใส่ทีละข้าง อะคริลิกนี่ทำเป็นพืชไปเลยเรียงจากนิ้วไหนต้องไปนิ้วนั้น ดังนั้นเทคนิคการต่อเล็บที่ครูนกโปรดปรานนี่คือเป็นเรื่องของเจล powder หรือว่าอะคริลิก extension ส่วนเจลเนี่ยจะเป็นอะไรที่ถ้ารีบๆจริงๆ แล้วคือแล้วก็ถ้าเกิดร้านเราอยู่ใน area ซึ่งไม่สามารถเรียกราคาได้เนี่ยก็จะไม่ work แต่ถ้าเกิดอยู่ในร้าน area ที่สามารถเรียกราคาได้ย่านแพงๆ หรือว่ามีโอกาสที่จะทำราคาได้ก็ขอให้เลือกเจล เพราะว่าดีต่อสุขภาพคนทำไม่เหม็นไง แต่ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราเราใช้เวลาทำมากกว่า ราคาก็จำต้องแพงกว่า แต่ถ้าบาง area บางย่านเนี่ยก็คือจะขายไม่ออก เพราะว่ามันแพง เมื่อเราเวลาเราทำมากกว่าเราจะมาเก็บราคาเท่ากันนี่ก็คงจะไม่ได้แน่ๆ เพราะว่างานบริการของเราเนี่ยก็คือเวลานั่นแหละคือมูลค่า นอกจากทำได้สวยแล้วอย่าง professional เนี่ยเราต้องเร็วด้วยเพื่อสร้าง value ให้งานของเรานะคะ ติดเป็นก้อนไว้อย่างนี้ก่อนเลย อย่างนี้นะคะ เอาแค่ประมาณว่ามันจะยาวขนาดไหนให้เรากะเอาตามที่เราคิดว่าก้อนเท่านี้มันจะสามารถทำให้ส่งปลายเล็บให้ลูกค้าที่ไซส์ที่เขาต้องการได้
อันนี้มันจะเป็นสีออกชมพูหน่อยๆนะ
ใช่ คือน้องเขาต้อง คือเขาจะนิ้วเขาเป็นคุณหมอเนาะ แล้วเขาก็จะไม่สามารถที่จะยาวได้ แต่อันนี้ต่อให้ดูเป็น case study เมื่อน้องเขาไม่ได้ต่อแบบเป็นแฟชั่นอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรที่จะไปติดทิป เพราะว่าการติดทิปเนี่ยมันจะทำลายหน้าเล็บ แต่ติดทิปด้วยกลัวค่ะ จะทำลายหน้าเล็บ แต่อย่างเงี้ย มันไม่ได้มีผลอะไรตรงนั้นเลย
แล้วเล็บเจลตัวนี้อยู่ได้นานแค่ไหน
อยู่ปกติเลย มันยาวขึ้นมาเมื่อไหร่เราค่อยมาทำซ้ำเนี่ย เป็นไปได้นะคะ ถ้ามันง้างงี้ก็ไม่ต้อง worry ก็แค่เอาช้อนเข้าไปข้างล่างได้เหมือนเดิม ใต้เล็บนะ กระดาษที่อยู่ใต้เล็บ แล้วก็งัดขึ้นมาให้มีระนาบเดียวกันกับปลายเล็บ เพราะว่าเล็บของน้องเนี่ยตัดซอกเข้าไปเป็นเล็บมนๆหน่อย ก็ดันไปให้เต็มขอบเล็บตรงที่มันขาดหายไปแล้วก็ดันไปปิดช่วงนั้น เพราะว่าเล็บฟอร์มใหม่ที่เราจะได้เนี่ยก็คือเป็นเล็บของ soft square เพราะว่าของน้องเนี่ยเป็นเล็บทรงกลม โอเค มา มาดูฝั่งนี้ เล็บนิ้วโป้งฝั่งนี้ก็สามารถจะแกะออกได้เลย เพราะว่าก็แห้งแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้บางทีมันก็อาจจะมีหยดมีย้อยไปบ้าง เพราะว่าเล็บนิ้วโป้งที่บอกว่า นิ้วโป้งเนี่ย มันเป็นนิ้วที่เราไปวางอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้มากที่ต้องสไลด์ลง ดังนั้นนิ้วโป้งครูแนะนำให้ทำทีหลัง ต้องระวังนะ บางทีให้เล็บ ให้ลูกค้าเอามือใส่เข้าไปในเครื่องอย่างกรณีเมื่อกี้ ลูกค้าอาจจะเข้าไปไม่สุด เราต้องระวัง ต้องคอยดูที่นี่เราแตะแตะดูได้ ถ้ามันมีความรู้สึกหนืดๆแสดงว่าไม่แห้ง ก็ต้องอย่างนี้อีกรอบหนึ่ง นี่วิธีการแก้ปัญหาพวกเราไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยมันเหนียวมันไม่แห้ง มันเกิดปัญหาอะไรขึ้น อันนี้คือ case study น้องคงใส่นิ้วเข้าไปไม่สุด ไฟมันไปไม่ถึง แต่ที่ถ้าไฟมันไปถึงมันก็แห้งแกะเลยไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แกะออกง่ายๆนะ ทีนี้ อ่าน้องเข้าอีกรอบนึงนะเดี๋ยวจะเช็คตรงนี้ ก็โอเค ตอนนี้แห้งแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ อย่างที่อย่างเป็นไปได้เมื่อก่อนเมื่อกี้นะแตะยังเป็นยางอยู่เลยอย่างเงี้ย โอเคนะ พอมาถึงขั้นตอนตรงนี้ปุ๊บ อันนี้เก็บไปได้เลย เพราะว่าอันเนี้ยเราเอามาทำแค่ปลาย หรือจะทำทั้งหมดเล็บก็ได้ แต่มันจะมีความรู้สึก อ่า มันก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกใช้นะคะ ครูจะใช้สอง สองอันระหว่าง gum gel แล้วก็ Hard gel เป็นสองรูปแบบในการขึ้นฟอร์มเนาะ ทีนี้พอเราถอดกระดาษออกมันก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ จะต้องเช็ดเอาความหนืดของ ไอ้ gum gel ที่มันอาจจะมีหนืดอยู่เช็ดเอาความหนืดตรงนี้นึง เพราะว่าความหนืดที่อยู่หน้าเล็บเนี่ยจะได้ไม่ไปติดหัวตะไบของเราตัวนี้ ซึ่งตัวตะไบเนี่ย เจลเนี่ยจะตะไบออกได้ง่ายมากเลย เราก็ใช้หัวกระดาษทรายอันเดิมก็ได้ แต่ถ้ารู้สึกมันไม่คมก็เปลี่ยนได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าลักษณะของงานเรานะ แล้วทีนี้ถ้าหากมันเป็นอย่างนี้ เอาออกไปสองอันเลยจะได้ไม่เกะกะ ทำพร้อมกันทีเดียวก็ได้ จะได้ไม่รู้สึกวุ่นวายเกะกะนะจ๊ะ ทีนี้กระดาษอันนี้ก็ เอ วัน เก็บทิ้งไปซะ จะได้ไม่ดูเลอะโละเกะกะโต๊ะทำงาน เสียงอย่างนี้แรงไปให้สังเกตเสียงนะคะ อย่างนี้แรง แต่ทีเนี้ย เลเวลของการทำกับเล็บปลอมเนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่เล็บจริงก็แรงนิดนึงก็ได้ ฟังเสียงนะคะ ต่างกันประมาณนี้นะ ตัดออกในส่วนที่เราไม่ต้องการ มันยาวเกินไป อย่างนี้นะคะ ฝนมันซะ
อันนี้ใช้ gum gel อย่างเดียวเนาะ
ใช่ ใช้ gum gel ทำปลายเพราะว่าคือต้องการให้เล็บยาว แต่น้องเขาไม่ได้ต้องการยาวมาก แค่ให้มันดูเล็บมันเข้าทรงเป็นเซตกัน เพราะว่าของน้องเขาก็คือพอความที่เล็บมันสั้นมันก็ control shape สวยๆไม่ได้อย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ใช้ gum gel มาทำปลาย
อืม
วิธีนี้จะสำหรับคนที่อ่าเหมือนอยากจะไปงานเร่งด่วนแค่สวย คือไม่ได้อยากจะมียาวอะไรแบบถาวรหรือแข็งแรง แต่ต้องการให้มันเพื่ออะไรงานสักอย่างนึงอาจจะไปงานอีเวนต์พิเศษ เพื่อดูความเพื่อความโก้หรูหรืออะไรกรณีพิเศษเนี้ย ก็อยู่ได้ปกติเลยนะ จนเล็บเนี่ยถอดยาวออกมาประมาณสักสองอาทิตย์เราจะเห็นว่าเล็บมันมีความยาวยื่นออกมา ก็ค่อยๆฝนตัดออกไปมันจะฝนเองได้ง่ายมากเลย เพราะว่ามันไม่แข็งหนาปึ๊กเหมือนกับ gel powder หรือว่าอะคริลิก
แต่มั่นค่ะ เริ่มสวยแล้ว
เกลี่ยหน้าเล็บเสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะมาขึ้นทรงเล็บ เห็นไหมคะครูจะกระดาษเราจะไม่ให้เสียทิ้งวุ่นวายหลายหลายแผ่นเลยนะ อันนี้กบขี้ฝุ่นไว้นะจ๊ะ หลังจากนั้น เราขึ้นฟอร์มเล็บ ทีนี้อย่าลืมถามลูกค้านะ เมื่อเมื่อก่อนเริ่มต้นเนี่ย เราก็คุยกับลูกค้าแหละว่าเขาต้องการที่จะได้เล็บความยาวประมาณไหน แต่รูปทรงเนี่ย ภาพที่มันใกล้เคียงเวลาสำเร็จรูปแล้วเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง อย่าลืมให้ลูกค้าดูก่อนว่าลูกค้า happy กับทรงนี้ไหม หรือจะเอามนกว่านี้ก็ได้ ถ้าอย่างเงี้ยที่นี่เขาจะเรียกว่า square and ตะไบที่เราจะใช้ในการทำเล็บต่อนะคะ ควรจะเป็นตะไบเบอร์หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้สำหรับเล็บต่อไม่ว่าจะเป็นอะคริลิกหรือเจลก็ใช้ด้วยกันได้ ทีนี้ทำไมครูนกถึงได้ถามบอกว่าเมื่อเราทำเล็บครั้งแรกเล็บแรกให้ลูกค้าเนี่ยต้องถามก่อนเนาะเพื่อป้องกันการผิดพลาดไม่ใช่ว่าเราทำไปทุกนิ้วอ่ะแล้วค่อยมาถามลูกค้าว่าทรงนี้หรือเปล่าความยาวเท่านี้หรือเปล่าถ้าทำเสร็จไปหมดแล้วลูกค้าบอกว่า เอาลงสั้นอีกหน่อยโอ้เสียเวลามากๆดังนั้นเราควรจะทำความเข้าใจตกลงกับลูกค้าตั้งแต่นิ้วแรกหรือสองนิ้วแรกให้ลูกค้าได้เห็นแล้วก็ เพื่อป้องกันการที่แบบว่าเปลี่ยนใจหรือว่าไม่แน่ใจรูปทรงแต่ต้องให้เขาดูก่อนหรือ make sure อีกทีข้างนี้เสร็จไปแล้วให้ลูกค้าดูถ้าเขาโอเคทำข้างนี้ต่อ So and now I'm going to clear the dots with alcohol again one more time. ใช้ Hard gel นะคะลากลงมาเบาเหมือนเหมือนที่เราทาสีเล็บอะค่ะ แต่มันจะหนากว่าสีทาเล็บธรรมดา ก็ลักษณะเดียวกันเหมือนกับการทาสีเล็บไม่มีผิดอย่างนี้นะ
เจอละเจอละเอากระเป๋า เดี๋ยวเอาไปไว้หลังบ้านเลยนะ หลังบ้านแล้วก็ล็อกไว้ แต่ว่า ตัวเองชาร์จแบตไว้เก็บไว้ค้างคืนตอนมันจะหาย ฮะ เป็นนาชาร์จ เสียไว้อยู่หลังบ้านชาร์จวางไว้ ต้นไม้ ล็อกรถปลอดภัยนะ
กระเป๋าเต็มเลย
เอาไว้เอาไว้ในห้อง
โอเค
ไม่ล็อก
ทีนี้เวลาเราทาเนี่ยก็คือควรทาจากนิ้วเล็กมาก่อนนะคะ เหตุผลคือไอ้เจ้านิ้วใหญ่ๆเนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยมันชอบไหล มันจะไหลอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่เป็นไรคือถ้าเกิดเราไม่ได้ทาหนาจนเกินไป แล้วก็ใช้เจล builder เนี่ยค่ะเป็นตัวอ่าอ่าตัวที่มันมีความหนาแน่นหน่อยเงี้ย มันก็จะทำให้ไหลน้อยลงนะ โอเค put in ทีนี้พอเราใส่ hard gel เนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องอีกแล้ว ใช้ buff เบอร์ร้อยเคลียร์ได้เหมือนกัน เพราะว่าวัสดุคือเจล hard gel เนี่ยมันจะไม่มีความแข็งเหมือนกับที่เจล powder หรืออะคริลิกนะคะ ความแตกต่างคืออยู่ตรงนั้น ทีนี้ถ้าบังเอิญบังเอิญเล็บไหนมีความรู้สึกมันไหลแล้วมันหนาไปอย่างนี้นะคะ การที่เราจะเอาจับเอาเครื่องมือของเรามาใช้อีกไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ อันนี้เพราะว่าเล็บตรงนี้มันอยู่ท้ายสุด มันก็เลยไหลเป็นไปได้นิ้วก้อยกับนิ้วโป้งเนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้องระวังมากๆเลย แต่ถ้าเรามาทำสลับนิ้วกันไปนิ้วกันมาเหมือนช่างบางช่างเขาจะใช้เทคนิคนั้น ซึ่งครูนกคิดว่ามันกินเวลานานมาก แต่ถ้าเราต้องไปอยู่ใน area ไหนที่แบบมันดูได้ราคา ก็ทำให้มันสมราคานิดนึงก็ค่อยๆจับค่อยๆวาง ลูบไปคลำไปอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่อันเนี้ยครูจะสอนเทคนิคเร็วให้ การที่เรารู้วิธีทำให้มันเร็วแล้วเนี่ย จะไปปรับให้มันช้ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะ เลยหรือว่าเราคิดว่า เอ๊ะถ้าข้างนี้เหมือนมันหนาเกินไปมันไม่เท่าข้างนั้น มันอาจจะทำให้เราเสียเวลากับการใช้บล็อกตัวนี้ ดังนั้นเครื่องนี้นำกลับมาใช้ได้อีกรอบไม่ใช่เป็นปัญหา ถ้าพอใกล้เคียงกันที่สุดแล้วก็มา buff อีกรอบนึงเพื่อให้มั่นใจว่างานของเราจะต้องเปี้ยเท่ากันถึงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จำไว้ว่าต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up เพราะว่าไม่อย่างนั้นลูกค้าเนี่ยบางทีเนี่ยเขารู้มากกว่าเราด้วยนะเขาไปมาหลายร้านกว่าเราด้วยซ้ำเราอยู่ร้านเดียวคือร้านของเรานั่นแหละแต่ลูกค้าเข้าออกร้านนู้นเข้าร้านนู้นออกร้านนี้ดังนั้นเขาจะรู้เลยว่าช่างคนไหนเป็นช่างจริงๆและคุณภาพมันต่างกันตรงไหนอันเนี้ยสำคัญมากที่พวกเราต้องพึงระวังนะจ๊ะทีนี้หลังจากนั้นก็อ่ะแต่งทรงอีกนิดนึงก็ได้เพื่อความมั่นใจว่ามันงดงามเท่ากันอย่าลืมนะคะดูใต้ท้องเล็บท้องเล็บเห็นไหมคะมันจะ curve แบบนี้นะคะอย่างนี้เห็นใช่ไหมไม่ใช่บางทีนี่โอ้โหขี้เล็บอุ่นข้างในเต็มเลยแล้วก็เหมือนขอบบนของเล็บไม่มีเท่าไม่อ่าไม่สามารถ curve เป็นโค้งที่มันเป็นธรรมชาติดูนะคะธรรมชาติของเล็บมันจะ curve ประมาณนี้มันจะไม่โค้งงอไปมากกว่านี้เห็นนะคะมันจะไม่มีความโค้งงอไปมากกว่านี้นะคะอันนี้คืออ่าทำไมเราจึงต้องต้องใช้เจลเพราะว่าเจลเนี่ยมันบางเหมือนเล็บจริงมากแล้วทีนี้ความโค้งงอของมันนะคะเห็นไหมคะ curve ของเขานะคะมันก็จะเป็น curve แบบนี้นะคะแทบจะไม่มีความแตกต่างกับเล็บจริงเพียงแต่หนาขึ้นมากว่านิดนึงแล้วมันจะมีความรู้สึกเบามันจะไม่มีความรู้สึกแน่นเหมือนอะคริลิก ทีนี้ก่อนที่เราจะปล่อยลูกค้าออกเนี่ย make sure ทุกกรณีนะคะว่างานซ้ายขวาจะต้องใกล้เคียงกันมากที่สุด เราอาจจะมีมุมใดมุมหนึ่งที่มันหยดอันนี้ไม่ใช่ อย่างนี้นะคะ การแก้ปัญหาดันตะไบขึ้นไปอย่างนี้ ทิศทางเดียว โดยเฉพาะที่อยู่ข้างๆเล็บดันทิศทางเดียวอย่าลากขึ้นลากลงนะคะ ดันไปทางเดียวกันก่อน อย่างนี้ ดังนั้นเราก็ลากขึ้นได้ เราถึงดึงกลับลงมาอย่างนี้ เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้ลูกค้ารู้สึกระคายเคือง เจ็บขอบเล็บได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นบริเวณที่เซนซิทีฟมาก ให้ลูกค้าไปล้างมือนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเมื่อพื้นที่มันจำกัดอ่างล้างมือมีที่เดียวก็เชิญให้ลูกค้าไปล้างมือตรงนี้ เพราะว่าไอ้ฝุ่นเล็กๆที่มันเป็นละอองค้างอยู่เนี่ยจะได้กำจัดสิ้นไปโดยก่อนที่เราจะทา top coat ให้ลูกค้า แล้วก็ทาครีมทรีทเมนต์มือให้ลูกค้า อันนี้เป็นการจบที่สวยงามนะคะ ทีนี้เมื่อกรณีที่ลูกค้ากำลังไปล้างมือเนี่ยเราเตรียมตัวพื้นที่ตรงนี้ต้องสะอาดไม่มีฝุ่นเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาเราทา top coat ให้ลูกค้าเนี่ย top coat ก็จะไปค้างอยู่ในหน้าเล็บทำให้หน้าเล็บเนี่ยมีเม็ดฝุ่นเกาะอยู่ ซึ่งดูไม่เรียบไม่สวยนะคะ ก็ดังนั้นตรงนี้ต้องเคลียร์ อันนี้ต้องเปลี่ยนไปแล้วนะ ถอนเอาออก ถ้ามีผ้าอยู่รองก็กลับเอาด้านหนึ่งของผ้ามากบไว้อย่างนี้นะคะ มันก็จะไม่มีฝุ่นค้างเหลืออยู่ ถอนก็เอาไปเก็บที่อื่นซะ แล้วก็เตรียมเคลื่อนขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ทา top coat ให้ลูกค้า เพราะว่า top coat นี่จะเป็น ยู วี top coat จะให้ความมันเงานะคะก็คือการทา top coat แต่ทีเนี้ยก่อนที่จะทาเนี่ยเราดูนะคะ บางทีเนี่ยหนังลูกค้าเนี่ย พอเราทำเสร็จ มันอาจจะมีหนังค้างอยู่อย่างเงี้ย ก็เคลียร์ให้ลูกค้าหน่อยนึง เพราะไม่งั้นก็จะดูเหมือนว่าเราทำงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้า ถ้ามีหนังค้างอยู่ก็ได้โปรดเอาออกให้เขาด้วยเนาะ ก็คือมันจะได้งานเราจะได้จบออกมาอย่างสมบูรณ์ พอไปล้างเนี่ย ไอ้ ไอ้สิ่งที่มันต้องเอาออกมันจะโผล่ขึ้นมาเขาเห็นชัดเจน แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ล้างปุ๊บ มันก็จะขาวๆมนๆ มันเบลอใส่กันไปหมดเลย แล้วก็ไม่รู้จะเอาไหนออก แต่ทีนี้พอไปล้างเสร็จปุ๊บ อันไหนที่มันเป็นส่วนเกินจริงมันจะโผล่ขึ้นมาให้เห็น ยู วี Top Coat นะคะ ยี่ห้อที่ดีที่สุดในโลกก็คือยี่ห้อนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ คือ top coat ของเรานี่เป็นที่ไม่ต้องเช็ดออกก็คือมันไม่ต้องมาล้างอีกแล้ว อันนี้คุณภาพดีของยี่ห้อที่เราใช้นี่นะคะ ก็อันนี้ก็สามารถที่จะ drop น้ำมันบำรุงเล็บลงไปได้เลยนะจ๊ะ ประมาณนี้เลย เวลาหยอดน้ำมันอย่าเอาไปโดนนิ้วลูกค้านะ เพราะว่าเราจะจุ่มเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเชื้อฝุ่นจุ่มเข้าจุ่มออกให้มันไปดองอยู่ในขวดอันนี้ก็ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็คือจุ่มทีเดียวเลย แล้วก็ดูดขึ้นมาให้มันเพียงพอ แล้วก็ที่จะจุ่มลงไปนวดนิ้วให้ลูกค้า น้ำมันตัวนี้คือน้ำมัน cuticle oil ก็คือบำรุงหนังเล็บตรงเนี้ยให้มันมีความชุ่มชื่น อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือมีความเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็ความบาง ซึ่งใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติมาก คือมันหนาขึ้นมานิดเดียวแค่นั้นเอง แล้วไฟเบอร์ที่อยู่ในนั้นนะคะ มันจะแตกต่างกับอะคริลิก หรือว่า fiber gel หรือว่า gel powder นะจ๊ะ อันนี้ก็คือภาพที่ออกมาให้ความเป็นธรรมชาติ และระยะเวลาที่เราใช้ก็พอดิบพอดีที่เวลา ห้าสิบ นาทีนะคะ ก็นี่เป็นสีธรรมชาติที่เราเลือกมา ก็เป็นอีกวิธีการสำหรับอีกวิธีหนึ่งในการต่อเล็บหรือทำให้เล็บเนี่ยมันดู classy มันดูหรูหรามีราคามาก แล้วลูกค้าส่วนมากก็จะมีการติดอุปกรณ์จิวเวลรี่หรือว่าเขียนลาย paint ลายแล้วก็ชาร์จเพิ่มไปอีกราคาหนึ่ง เราต้องรู้มูลค่าและ value ของตัวเราเองอะนะคะ คือว่าเราทำสิ่งไหนมันควรจะมีราคาเท่าไหร่ อันนี้สำคัญมากนะคะ หลายช่างหลายคนนี่ก็คือพอทำอย่างดีไม่สามารถที่จะเรียกราคาลูกค้าได้ อันนี้พวกเราต้องมาเรียนรู้วิธีการตรงนั้นนะคะนางแบบขอบคุณมากค่ะทุกคน ไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะ